โอ้เอารถ มีกุญแจมีกุญแจ
อ๋อเก็บอยู่ข้างหน้าบ้านครับวงใหญ่หน้าบ้าน
โอเคครับ
เฮียดำไม่มีเฮียดำไม่มีที่เบิก
มี
ฮะ
ไม่มี
ที่เบิกเนี่ยนะ
ไม่มี
ต้องมีกุญแจบ้านครับต้องมีกุญแจบ้าน
แล้วเก็บเฮียจอดนี้ก็ได้
ช่วยบอยไม่ทันวะ
จอดหน้าบ้านก็ได้จอดอะไรก็ได้
จะใช้เหรอเอาไปเก็บดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไอ้นี่ด้วย
เอามาแล้วพี่เก็บแล้วพี่ไปไหนอ่ะ
จะไปนอน
เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตรงเนี้ย
พี่เพิ่งไอ้นี่เสร็จพี่เพิ่งตีตู้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อไอสัตว์วันนี้กูจนเดี๋ยวพรุ่งนี้กูรวยเดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้กี่โมงวันนี้
พรุ่งนี้กี่โมงเหรอผมมาแต่บ่ายแล้ว ผมว่าจะเอาไปตั้งแต่บ่ายด้วย มันคุ้มเลยบ่ายมันน้อย
แล้วหลงไปไหนวะเนี่ย
เอ้าพี่หลงอ่ะ
ของพวกเราไอ้บอยคนเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ หลงรู้สึกว่าจะโดนจับติดคุกนี่ โดนยึดโทรศัพท์หน้า
ติดคุกครับ
ประเด็นคือกุญแจรถอยู่กับหลงนี่อ่ะ กูซ่ามากไม่ได้เลยอ่ะ
ข้างไหนครับพี่
แอกกูไง แท็กอยู่กับหลงนะก็เลยซ่ามากไม่ได้เดี๋ยวรถหลุด
คันนี้แท็กพี่คันนี้เปล่าใช่คันนี้เปล่า
ไม่แท็กพี่สีเทาอ่ะ กุญแจอยู่กับหลงแต่กุญแจรถหลงอยู่กับพี่มั้ง
อุ้มอยู่อ่ะ
ไม่น่าจะมีใครอุ้มแล้วนะ
ไอคนที่ถือปากฉลามหน้าคุกนั่นคือผัวผู้หญิงเหรอ
น่าจะผัวมันน่าจะผัวมัน
ลุงทอมเป็นไงบ้าง
เป็นห่วงเมียมันจัด
ต้องแย่ง
ใครวะ
วันนี้เสียไป
ไอ้เฟรมกันนะจะแบบ
อ๋อ
ลูกโซ่อะไร
กูเพิ่งด่าหัวหน้ากันสกอตไปอ่ะไอ้เหี้ยโง่จัด
ผู้หญิงอะ
ผู้ชายอ่ะ
คนในแก๊งเก่ากด
แก๊งคูดอ่ะ
ไอ้ที่มันคุยเหรอ
หัวแดงอะไรนั่นแหละ
เมียแม่
ผมขอมาเก็บสวยคืนได้ไหมครับ
ไอ้ฉัน
มึงหายไปไหนมาในจุก
แบะนะจุกลูกไปไหนมาครับ เจอเป็นไง
ผู้หญิงก็แซ่บอยู่กันนะผู้หญิงอะ
เจอ
ผู้หญิง
ขี้หัว
มึงก็ด่าไปดิเฮียแซบก็ด่ากลับไปดิเฮีย
พี่เลยพลอยใส่
ถอยมาก็ด่ากลับอ่ะแค่นั้น
เขาถอยมาก็ถอยกลับแค่นั้นเองยากอะไร
รับให้ได้เด้อ
มัน
คำผาน
ใช่เหรอยังไม่โดนผู้หญิงบัฟเลยมันบัฟอะไรบ้างวะผู้หญิง
ไม่โดนใครบัฟเลยโดนแต่เฮียเฟรมกับโพสบัฟอะไรเฮียกลัวขึ้นรถกลับบ้านอะไรของเขาอะไอสัตว์สรรหาคำพูดได้แค่นั้นบอกมันอะ
มึงก็บอกเดี๋ยวป้าแล้วหน้าจาน
หยอดน้ำนะไอเฮียให้พังอะเฮียไองามไส้
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะน้องชาย
พูดไอแดงแม่งสั่นคอ
ใจเย็นก่อนแดง
ได้เลยครับเฮีย น้องนี่สั่น
คนเยอะซะเปล่านึกว่าจะเดือด
นายแม่งมันดีว่ะ
พี่โทนี่เป็นไงวะในบ้านอ่ะพี่โดนระเบิดแบบผมป่ะแบบโดนสกัมมาในบ้านอ่ะ
พี่บอกมัน
ในบ้านบึ้มเลยสัตว์
ไหนพี่บอกไหวไง
ไอ้เราปิดลังวันนี้
เราไม่มีประกัน
ไอ้แซค
มาลังแม่งทั้งลังเลย
ออกบางทีไอ้เหี้ยผมตกใจเลยอ่ะนึกว่าผมโอ้โห
ถ้าหลงมา
ว่าไงก็
โทรหาด้วยนะ
มึงดูดิเพื่อนมึงเพิ่งมาน่ะไอ้จุกอ่ะ
เออ
ดีนะ
มึงโผล่หัวมาเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไอ้โอ้ยเหี้ยอะไรมัน
มันเอออยู่แล้ว
ไม่มันมันติดคุกตู้ปลามาไอ้จุกมันมานานแล้ว
สเต็ปนาฬิกาไม่ได้ช่วยที่อะไรเลย
ได้ไหมอุ้มได้ไหมเซิร์ฟ
ไม่ครับรถผมติดช่องแคบแต่ละแนวผมเลยปล่อยมันไปครับ รถผมบักครับไอ้เหี้ยแต่ผมไม่โดนจับนะลุง
ไม่คืออย่างงี้เว้ยถ้ามันอุ้มเราไปหนึ่งคนมึงไม่ต้องสนคือเดี๋ยวให้คนที่มันไอเนี้ยอุ้มเอาแล้วพวกมึงก็ล่าตอนมันหลุดคือมันอุ้มสวนได้เลยเว้ยมันทุบตำรวจ หรือว่าแบบปะมันตีแต่ตำรวจไอ้พวกเนี้ย
อ๋อมันซัดตำรวจเลยเหรอ
ใช่มัน
ใช่ตำรวจพลาดไปช็อตหนึ่งอะตายในบ้านมัน
โดนกักตัวอยู่ตำรวจอะ
นึกว่าโควิด
แป๊บหนึ่งได้ปะ
เออปวดเยี่ยวมากเลยลุง
ต่อไป
เมื่อยมือไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ย โอ้ โอ้
เหนื่อยมากไอ้เหี้ยวันนี้เหนื่อยจริง
เชี่ยเหนื่อยชิบหาย
แม่งเอาเวลาช่วยเพื่อน
ปวดหัวเลยอ่ะ
กูอยู่บนรถกูยังไม่ได้นั่งเลยสัตว์
ที่ลุงยืนขับเลยเหรอ
เออดิ
โอ้โห เจ้าโคตรเก่งอ่ะ
ไอ้นั่งข้างๆกูก็มองแม่งเป็นพวกมันทุกคนน่ะไอ้เหี้ยรถผ่านก็พวกมันรถผ่านกูก็พวกมันกูก็เลี้ยวขับเลี้ยวแบบกูก็เลี้ยวเป็นพวกมันหมดอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ถึงพวกมันสักทีเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเกียร์มัวลุง
เออไอ้สัตว์กูนั่งรถกับมันอ่ะพวกมันลุงกูก็เลี้ยวตามมันอ่ะเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห คือกูมองว่าอย่างนี้เว้ย คือตอนเนี้ยมันจะเล่นตีเราสักสองคนใช่ป่ะแล้วมันก็กักขังแล้วอ่ะคือมันตีตำรวจอ่ะ มันจะมีพวกแยกมาอีกทีนึงอ่ะคือมันขับผ่านกูก็มันไม่สนใจอะไรนะพวก1 2 3อะไรประมาณเนี้ย ขับมันเอามันเลยใช่ป่ะก็แลกเคสอุ้มไปเลยอ่ะ จบ
แต่ผมว่ามันโง่นะผมบอกให้
ใช่ครับพี่เล่
มันโดนผม3-1อะมันโง่จริง
ใช่พี่เล่บอกไม่ได้มีแผนอะไรบ้างวะ
ไม่มีครับผมคิดอะไรไม่ออกเมื่อกี้
ยื้อครับลุง
มันเยอะ
แต่วันนี้ยื้อได้ดีกว่าเมื่อวาน
อีกา
ใช่ใช่
เฮ้ยเรา
ถือว่าเสียน้อยลุง
ถือว่าเสียน้อยเยอะใช่
สวนโย
ถือว่าเสียน้อยครับ แต่เสียดาย
ผมมาพลาดช็อตเดียวช็อตนั่งรถไงเตะแม่งเลยแต่รัดเบลไอ้สัตว์
เสียดายช็อตหน้าบ้านมากเลย
แล้วขอไอ้ตีได้ปะขอไอ้ตีได้ปะ
เสียดายมากเลยอ่ะถ้าเราได้ห่อมัน
ถ้ามีห่อนะบอกให้นะสนุกแน่
สกอตทั้งนั้นเลย
รอบหน้าเตรียม
มาถึงก็โดนแล้ว
ใครไม่มีถุงอ่ะถามใครก็ไม่มีหมดเลยอ่ะ
จริงหน้าบ้านต้องมีถุงกันหน่อยสนุกแน่
เอาไปเก็บในเลเบล
เฮ้ยบีพีมาว่ะพี่โดแม่งสุดจริง
มันขโมยไม่ได้เว้ยมันขโมยไม่ได้
เมื่อกี้ไปดูเมื่อกี้ไปดูบ้านเขา
เออไอหลงไปไหนอ่ะ
แล้วหันมาดูบ้านเราเหมือนคูณ3
แกติดคุกมั้ง
ไอหลงนี่คือตำรวจโนนหนึ่งไอสัตว์แต่โดนแก๊งชน
ใช่ใช่ปัญหาคือแก๊ง
เสียงหลงเลยอะเสียงหลงตามชื่อ
พี่โดนนั่งไปไงหลงเหรอ
ใช่บอกว่าไม่ชนเราทำไมวะเหวอหมดทั้งคู่เลยอยู่
อ๋อโดนชนเนี่ยโดนชน
ไม่เคสของเพื่อนเรามันกดตรงนั้นเหมือนกันไงโซนเดียวกันนะเส้นเดียวกัน
วันพรุ่งนี้หรือวันพรุ่งนี้นัดดูไว้ทุกคนดีกว่าพรุ่งนี้เฉินมาใช่ปะ
ใช่ครับ
น่าจะมาครับ
ขึ้นไปหาหน่วยข้างบนกันดีกว่า
ได้ครับลุงน้อง
วันนี้อีกามาแล้วนะลุง
ไหนอยู่ไหนกันนะอีกา
ตายกันอยู่บนเขาครับเห็นอยู่
ใช่ตายตามเมื่อกี้ขับรถมาหน้าตกหน้ารถไม่รัดเบลทั้งคันมั้งครับ
ทั้งคัน
หัวโขกทั้งคันเลยครับ
ตายทั้งคัน
ตายโหงทั้งคันเลยครับ
แต่วันนี้คิวอยู่นะพี่ไม่ได้แย่นะ
เฮ้ยเขาบอกบ้านสกอตปิดทำการไอสัตว์
ทำไมอ่ะ
ใครเขาบอกอ่ะ
มันปั่นหรือเปล่า
ไม่ฟาร์ม
เหนื่อยชิบหายเลยเฮียมันล่าพวกมึงตั้งแต่เช้าอ่ะ
วันนี้มันโดนผมกับไอเกียร์นะลุง
เออ
มีสวิตเบสแต่โง่
โง่ควายผมด่ามันเลย
ไม่มึงต้องอุ้มสวนไปเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่ลุงผมด่ามันจนแบบมันเงียบมันไม่ไหวแล้วอะถามบินเดด่าจนแบบไม่ไหวแล้ว
ด่าจนท้อ
เถียงไม่ออกอ่ะ
ด่าจนท้อ
ถามเดชสกอตก็ผมด่าจนแบบไม่ไหวแล้วอะ
ด่าเถียงไม่ออก
เดี๋ยว
พูดได้แค่ครับครับ
เนี่ยถ้าพวกมันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปช่วยกันทำเกตเนี่ยถมเกตหมดเลยเว้ย
ผมบอกมันเลยอะ
คือตอนนี้พวกผมมีก็เริ่มมีกันแล้วนะตอนนี้
เสียบอลครับเขาเสียบอล
ไม่เกี่ยว
ใกล้แล้วครับลุงพวกผมใกล้แล้วลุงขอเวลาอีกสักแป๊บ
วันละสองคนวันละสองคนครับวันละสองสามคนวันละสองสามคน
ใช่เวลาสองสามคนลุงขอเวลาอีกแป๊บ
ตอนนี้บ้านกูเข้าตอนนี้บ้านกูมีอยู่คนแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเต็ม40อยู่ได้บ้าน
เนี่ยหลงหลงเป็นคนถ่ายเหรอหลงหลงไหน
คนละหลงไม่ใช่พี่หลงถ้าทวิตพี่หลงชื่อหลงไหลครับ
ว่าร้องไห้ ว่าชื่อหลงตอนได้เปิดกัญชาบอกไอ้เหี้ยไข่ว่าร้องไห้ไอ้เหี้ย ตั้งชื่ออะไรวะ ร้องไห้ร้องไห้ทั้งวันเลยร้องไห้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลงมันอยู่ไม่น่ามันอยู่ไหนอะไปนั่งรับมันได้เผื่อมัน
อยู่คุกก็แหละ
ไกลออกแล้วได้ไกลออก
ลุง GTO โหดป่ะที่เนี่ย
ถ้าโหดสุดนะ
ก่อน
ที่แท็ก
เคยโหด
แท็กฟูเรีย
เอ้ยลูกผมครับลูกผม
ใช่แท็กฟูเรียแล้วก็ถ้าเซนโตโนจูนได้ก็เซนโตโนด้วยลุงแต้มมันเยอะ
มาแต่จริงจูนไม่ได้นะผมว่าเซนโตโน่แรงนะไอ้แวนมันขับเซนโตโน่ได้27นะครับลุง
เซนโตโน่น่าจะท้ายเลยอ่ะ
27อ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเอาคนเข้าบ้านใช่ป่ะเราก็แต่ตัวเด็ดๆเข้าบ้านมาก็ได้นะ อย่างเงี้ยโอเคกว่าป่ะ
ใช่ครับลุงได้ครับแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวพวกที่เหลือน่าต้องเปิดห้องหรือคอนโดป่ะครับใช่ป่ะ หรือต้องทำไงครับลุง
ประมูลบ้านอีกหลังนึงดิ
มีคนจะประมูลเลยในบ้านแก๊งอ่ะ
มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับคิดว่า
20 ล้านได้ชัวร์
โอ้ลุง
ไม่มีแค่ถือไว้อะ20 ล้านได้ชัวร์ แต่ว่ามัน
ถือไว้เอาชัวร์ใช่ปะ
มันถือว่ามันตอนนี้มันมีซิกซิกอะเลซันโตสอะน่ากลัวสุด
เฮ้ยเดี๋ยวผมคุยได้ผมคุยได้ลุง
ถ้าจริงๆจะคุยผมถ้าจะไป
ผมคุยได้สบายเลยมอโคใช่ไหม
มอโคอะ
คุยได้ลุงเดี๋ยวผมคุยกับมันเนาะ
หน้าบ้านใครแล้ว
มันทำอะไรกันเนี่ย
ใช้ได้ยาวๆพี่ถ้าเอามาหลังนึงอะคุ้มบ้านคุ้มสุดแล้วผมว่า
เฮ้ยรู้สึกว่าเข้าบ้านมึงต้องเอารายชื่อมึงออกจากดูไว้นะ
ครับลุง
ต้องเอารายชื่อออกจากดูไว้ก่อน
ก็ไปก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ไม่เป็นไร
โยกได้
สุดท้ายมันก็ใช่
ก็รวมกันอยู่ดี
ใช่สุดท้ายมันก็รวมกันอยู่ดีอ่ะไม่เกี่ยวหรอกจะดูไว้หรือจันทร์อังคารหรือว่าโอเวอร์อ่ะ ก็เอาเต็มไว้ก่อนเนี่ย อาทิตย์เนี่ยมึงต้องช่วยกูอ่ะต้องเอาคนในดูไว้อ่ะเข้ามาช่วยกูเป็น40คนอ่ะเพื่อต้องชนะอีกรอบหนึ่งถ้าชนะรอบนี้คือได้กี่แต้มมา5แต้มมั้ง
ตอนนี้เท่าไหร่ครับลุงตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้มีอยู่45
เกือบ46
ต้องที่หนึ่ง
ไม่หมายถึงตอนนี้คนอ่ะลุงผมจะได้คัดมาถูกว่าต้องเอาใคร
ตอนนี้มีประมาณ
8ป่ะวะ
เท่าไหร่วะ30มั้งประมาณ30อ่ะน่าจะว่างอีก10คนอ่ะ
น่าจะ
มันต้องเอา
ถ้าจะเอา10คนน่าจะเอา10คนอีสปอร์ตครับ
ใช่น่าจะเอาเซตอีสปอร์ตมาเล่นนะลุง
ได้ก็ได้เลย
นะครับ10คน
เอาตัวเป็นงานหมด
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติลุงได้ก็คือสบายใช่ไหมครับ
ใช่คือต้องเอาไอ้นี่ต้องเอาพวกที่ฝีมือขับรถอ่ะส่วนใหญ่ด้วยนะ ส่วนหนึ่ง
ได้ทุกคนลุงได้ทุกคน
โอเคงั้นโอเค
ส่วนใหญ่ได้ทุกคนมีผมมากากสุด
ใช่ยกเว้นคนพูดอยู่
ผมมากากสุด
มันก็ไม่ค่อยได้ขับครับ
ผมตีอย่างเดียว
แต่ถ้าจะเอาเข้าบ้าน
เดียว
ถ้าจะเอาเข้าบ้านอ่ะหลังเดียวอ่ะคนละล้านจากเกิน40คนอ่ะนอกมาคนละล้านคนละล้านอ่ะ
ว่าง12มั้งลุงตอนเนี้ยว่าง12บ้านเราอ่ะ ว่าง12ตอนนี้28ลุงคน
ไม่มันมีไอเฉินด้วยไงมันมีไอเฉินมีเฉินเข้ามาก็เป็น29ป่ะ
ก็พอดีครับ11คน11คนอีสปอร์ตพอดี11คนอีสปอร์ต
ใช่ครับ
ขาด10ถึงแล้ว เฮียเกียร์เข้ามาแล้วใช่ไหม
ยังเลย
อ๋อขาด11คน
พรุ่งนี้1 ทุ่ม
หลงเคว้งอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ที่มีอาวุธก็มีผมโทนี่พี่หลงป่ะบิลลี่ ไอเรืองป่ะไอเรืองมีป่ะ
เรืองยัง
ไอเรือเป็นขวานเป็นขวานหรือค้อนเนี่ยค้อน
ค้อนโง่ๆ
ให้ลงพริกไป19อันแล้วอ่ะไว้ให้ เอาเพชรฟ้าเห็นเขาขอ
มันน่าจะไอ้นี่กันน่าจะไวอยู่ครับน่าจะไว
ปล้นเป็นบ้านบนเรือ
ไอเกียร์ ดูไว้ไปร้านเปลี่ยนเสื้อไปใส่ชุดดูไว้ไป สีดำ
มาแล้วครับ
มาแล้วมั้ง เห็นมันบอกอ่ะ
ไม่น้อง
พี่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่เนี่ย กระโดดหนึ่งที
เก่งมาก
กระโดดหนึ่งทีกระโดดหนึ่งที
หน้ากากกี่โมง
พี่ไม่อยู่วันนี้พี่ไม่อยู่
ของจริงของจริง
ที่กูโดนใครวะเนี่ยไอสัตว์ ใครวะ
ใช่ครับ
ดีจี
พวกมันนี่
มันลุง
นี่มันเอาพวกเราเหรอไอสัตว์
เอ้าอยู่ดีก็ห้าว ลุงต้องซ่อมลุงต้องซ่อม
ดีจี เกียร์ระวังกูโดนไหมเนี่ยเกียร์กูโดนแล้ว
ฮะ
โดนอะไรลุง
ไอ้เหี้ย
ลุง
เห็น
ลุงโดน
ขาว
ไหน
ไม่กูเคยโดนตอนซ่อมรถไงเหี้ยกูเข็ดไอ้สัตว์
ขาวขาวอะไรอ๋อไอ้โทนี่
ไม่โทนี่ถุงมือมันอะสีขาว
ไม่โดนหรอก เลขอะไรวะเนี่ย
โอ้ลุง7-8 คันอะ
เสื้อโอ้ยโทนี่ตายหาไปแล้ว ไม่กูเคยโดนไงรอบนึงอะมันแล้วมันขับ
ขอ200
กูไปเลย
ขอ200
แรก
409ครับลุง
เสื้อเลขอะไรอะลุง
แม่งต้องรับผิดชอบ
ไม่รู้อ่ะลองหาดูดิกูไม่รู้เหมือนกันละมันอยู่เลขไหนอ่ะ
แต่เมื่อกี้แม่ง
กูบอกให้หากันยาวชัยเพื่อน
โอ้หากันได้ก็หาอยู่อะ ชุดลุงอยู่ประมาณเลขอะไรครับผมอยากรู้
ลุง29 30ลุง29 30แต่ไม่มีนะเมื่อกี้กูดูอยู่
น่าจะอยู่ตรงอื่นอะ
เอาตัวไหนมาวะ มันก็ต้องตัว29 30ดิ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะอยู่หลังๆป่ะ
ของผมมัน29อ๋อ พี่กูแป๊บนึง
แอดมินก็บอกไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่วยหา ไอ้เหี้ยกูกลัวโดนเข้ามาแทงว่ะกูยืนแล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่หลงมา
เฮ้ย
อะไรนี่ไงดูไว้เดอะเจน
211ครับ
เนี่ยนี่มันชุดอีสปอร์ตไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่
211เหรอ
ใช่
มันมีไอ้นี่ด้วยนะ
โลโก้วอต
ใช่มีโลโก้วอต
อีสปอร์ต
ก็ชุดอีสปอร์ตเลยครับ อ้าวทำไมหมวกหัวเป็นแบบนี้
หน้ากากหรือเสื้อวะ
เสื้อ
บอกแล้วมึงต้องไปเปลี่ยนผมไปเฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
เสื้อตัวนี้ต้องใส่เปิดกระดุมปิดกระดุมมันเป็นแบบนี้
เลขเท่าไหร่นะโทนี่
210
มึงไม่นี่ไปเลยอ่ะมึงไม่ใส่สีขาวไปเลยอ่ะ มีขาวปะวะมันมีสีขาวปะดูไว้อ่ะ
คอเต่ามันไม่มีสีขาวใช่ป่ะลุง
มีดิประมาณ75 75 75เอเโคตรเท่ เอ้าขาดเท่าไหร่
เปล่าลุง
เฮ้ยแกล้งปะเนี่ยกูถามจริง อะไรของพี่วะ
นิดหน่อยเออไอ้น้อง เลื่อนไป200เอง
โคตรไกลเลย มันเป็นขาวแต่มันไม่ได้ขาวจ๋าไม่เหรอมีเจอยังขาวจ๋า
นี่ไง75นี่ไง
ถ้าใส่ขาวใส่ดำดีกว่า
กูอยากเห็นลากใส่หมวกว่ะตัวนี้
ถ้าลุงอยากเห็นก็เดี๋ยวจัดให้ครับ
นานจัด
แต่ไกลจัดเลยแป๊บนึงครับลุง
หมายถึงหมวกด้วยอ่ะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อ้าว ท้องขาด
จริงลุงอันนี้ผมต้องรักเท่าชีวิตเนี่ยไอ้ไม้เนี่ย
ทำไมวะโอ้ยมันขึ้นใหม่ง่ายหายก็ขึ้นใหม่ไง
ผมรู้ลุงแต่คือ ผมจะไม่ใช้อย่างอื่นเนี่ย
เที่ยโคตรเท่เลยว่ะชุดดูไว้สัตว์
มันก็ไม่ต่างกันนะลุง
คล้ายกันกับลุงเลยมาแบบเดียวกันเลยอ่ะ
มันต่างกันยังไง
มันมีเดอะรีเจนด้วยไง
มาแบบเดียวเลยโอเค
The Legend
ก็เดือด
The Legend
แต่กูอยากใส่ทรงผมเดิมว่ะ
ไม่ตอนนี้ DG มันอยู่เว้ยเราไหวนะถ้าไม่มีสกอตอะเอา DG อุ้มได้
ไม่แล้วแจ็คอยู่ไหนครับ
มันอยู่รวมกันเลยลงอยู่บ้านเดียวกันนะ
มันปิดทำการแล้วนี่มันบอกอ่ะ
ไม่
ไม่
ตอนนี้มันยังขับล่ออยู่เลย
กูยังเห็นอยู่เลย
ลุงครับแล้วแจ็คไปไหนอะ
เออว่ะ
แจ็คมันอุ้มอยู่ไม่ใช่เหรอครับลุง
แล้วเมื่อกี้ห่ออ่ะเมื่อกี้ห่ออ่ะขับ
เออว่ะ
ผ่านหน้าน่ะจะเข้าบ้านมันอ่ะลองเอารถออกก่อนดิ
เอามันไล่ช่วยเพื่อนอยู่เมื่อกี้ผมเจอ